เปิดหลักฐานใบเตยดีเจแมนเจอชะตาเดียวกับพิ้งกี้จากกรณีพนักงานอัยการส่งหนังสือแนะนำให้ดำเนินคดีเพิ่มเติมอีก สิบหก คนในคดีแชร์ลูกโซ่ forex ที ดี ซึ่งในรายชื่อดังกล่าวนั้นปรากฏมีชื่อของนักแสดงศิลปินชื่อดังใบเตยสุธีวรรณกุญชรและดีเจแมนพัฒนพลมินทขินตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปอย่างต่อเนื่องแล้วนั้นล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกอีก สี่ คนในคดี forex ที ดี มีดีเจแมนและใบเตยรวมอยู่ด้วยอีกสองรายเป็นบุคคลธรรมดาโดยให้เข้ามาพบเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาใน สาม ข้อหา หนึ่ง ฐานความผิดโดยทุจริตหลอกลวง สอง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและ สาม ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงสำหรับการออกหมายเรียกครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อชี้แจงในประเด็นต่างๆซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหากตอบได้เป็นประโยชน์กับตัวเองก็จะนำมาพิจารณาแต่หากไม่มาตามหมายเรียกพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกครั้งที่สองและหากไม่มาอีกก็จะออกหมายจับเป็นลำดับต่อไปก่อนหน้านี้ดีเจแมนและใบเตยอาร์สยามเคยไลฟ์ชี้แจงถึงประเด็นต่างๆที่ถูกสงสัยแล้วโดยทั้งคู่ระบุว่ามีหลักฐานทางการเงินทุกอย่างรวมถึงรายการเดินบัญชีย้อนหลังหลายปีซึ่งเคยนำไปให้ดูหมดแล้วในวันที่ถูกเรียกสอบอีกทั้งใบเตยไม่ได้เป็นผู้ลงทุนใบเตยไม่ได้เป็นแม่ขายใดๆไม่ได้ชักชวนคนให้เข้าร่วมไม่มีชื่ออยู่ในบริษัท forex ที ดี ไม่มีชื่อเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้เลยส่วนดีเจแมนมีรูปถ่ายกับ ซี อี โอ จริงแต่เป็นในฐานะเพื่อนรู้จักกับเขาก่อนจะทำ forex ที ดี ตนเองก็เป็นผู้ลงทุนที่ไม่ได้เงินกลับมาเงินสูญไปเหมือนกันซึ่งเรื่องรูปที่ดีเจแมนเคยเข้านั่งประชุมร่วมกับ ซี อี โอ คนนั้นเคยลงในแคปชั่นตอนโพสต์แล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าและที่เคยไปเปิดงานโกคาร์ทให้ ซี อี โอ เพราะเขามาขอก็เลยไปเปิดให้ทาง ดี เอส ไอ ตรวจสอบหมดแล้วว่าตนไม่มีรายชื่อในบริษัทและไม่เคยรับเงินจากบริษัทนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียลโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ